สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo Mon Version Master Rank Monster ที่ผมจะต้องมาจัดการในครั้งนี้ก็คือเจ้า Silver Rathalos นะ ต่อจากเจ้าโกลาเทียนเมื่อคลิปที่แล้วเลย อาวุธที่สุ่มได้ก็คือดาบยาวนะครับ จังหวะนี้ก็กระโดดหลบหางม้วนมันมาก่อน หาจังหวะ โอเค ฟันเข้าไป อืม เก็บดาบ อือหือ ไม่ทันได้ใช้ counter special sheet กิ้งเข้าไป ฟันเข้าไปที่หัว ตอนนี้หัวมันยังแข็งอยู่นะครับ ยังฟันไม่ค่อยเข้า ต้องรอให้หัวมันแดงก่อนนะ ถึงจะฟันได้ เคาน์เตอร์ อี ไอ ท่ามกลางเปลวเพลิง โดนไปเจ็บๆ จุกๆ เก็บดาบก่อน อืม เล็กคอกนิ่ง ได้ เคาน์เตอร์ ไม่โดนทืบนะ ก็เลยเคาน์เตอร์ไม่ติด ไม่เป็นไร ร้อง ก็เคาน์เตอร์ โดนขาเต็มๆ รอจังหวะใช้ Siren Post ฟันฟรีไปก่อนตอนนี้ กิ้งหลบ อืม กิ้งหลบไม่พ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกวง หลบมาข้างใน นั่นแหละ ไม่ลงมาสักทีอ่ะ อ่ะ ลงมาแล้ว รอดักจังหวะ มา Siren Post อืม โดนเต็มเต็มเลคคอกนิ่ง อ้าว ติดพาราไลซ์ด้วย สวย มา เดี๋ยวไปใช้ระเบิด เคาน์เตอร์หน้ามัน โอเค Siren Post เคาน์เตอร์ระเบิดเข้าหน้า แต่ว่าไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะ ก็อย่างว่าแหละ หัวยังแข็งอยู่ ต้องรอให้คอมันแดงก่อน หามา โดดหลบ โอเค Siren Post มาแล้ว ไม่ได้ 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 รอจังหวะ ฟันฟรีไปก่อน มา เตรียมเลย เตรียมเลย ไซเลน เข้าขาเน้น เอ้า แต่ว่าไม่โดนเคาน์เตอร์ โดนแค่ดาบไซเลน เอ้า ไม่ใช่นี่วา ไอวงฮาเวมูนมันหมด โอ้ย ต้องกางฮาเวมูนใหม่ ฟอร์ไซ ไม่โดน กลางฮาเวดมูน เปลี่ยนคัมภีร์กลับมา เก็บดาบ เคาน์เตอร์ เอ้า ไม่โดน เตรียมแฟดไว้ก่อนเลย ไอ้ลาทารอสนี่มันชอบบินนะ พอมันบินเมื่อไหร่ก็ปาแฟดไปให้มันร่วง เอ้า อันนี้ร่วงเองครับ ขาอ่อนเปรี้ยเสียขา เอ้า เลคคอนนิ่งไม่โดน เสียจังหวะหมด ไม่เป็นไร ฟันเก็บดาบใหม่ก็ได้ เลคคอนนิ่ง โอเค ดาบสามแล้ว โดดหลบ หนึ่ง สอง สาม รอไซเลน ไซเลนโพสเข้าหน้า อืม เลคคอกนิ่ง เก็บดาบสาม เฮ้ย ไม่โดนหาง สวยเลย ไซเลนโพสมาอีกแล้ว ดักดักรอดัก Electric Heart ช่วยไว้มันร้องโมโหนะจังหวะนี้คอแดงแล้วก็ทำ damage ที่คอได้เยอะกว่าเดิมด้วย Siren Pose โดนดอกนี้เข้าไปถึงกับหงายเงิบ เหมือนเดิมครับรอ Siren Pose ออกท่ามา Siren Pose ล้มเรเนลานาดเอ้าเดบิกิ้งออกนอกวงฮาเวบูนซะฉิบ เอ่อ ทำท่าไหนได้บ้างเนี่ยระเบิดเล็กอะ ระเบิดเล็กมารอเคาน์เตอร์เอามันลุกแล้ว ไม่เป็นไรก็เคาน์เตอร์ระเบิดไป เดี๋ยวหาทำเลกลาง Harvest Moon ก่อนอยากกลางแบบกลางๆหน่อยอะกลาง Harvest Moon แบบกลางๆหน่อยนะครับหลบไม่พ้นโดนหางลูกไฟอือหือโดนไปสองดอก กิน Max Potion โอเค ชอบบินนักใช่ไหม งั้นเอาแฟตไปกินโอเคล่วงวิ่งเข้ามา กลาง Harvest Moon เปลี่ยนคัมภีร์ปุ๊บ รอเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ รอใช้ Siren Pose มาไหมมา Siren Pose เข้าหางโดนปีกและตามด้วย combo เลคคอกนิ่งอ้าวได้ขี่พอดีเลย อืมอืมอืมแล้วก็อืมสี่ครั้งพอดีพอดีลงมา เปลี่ยนคัมภีร์กลาง Harvest Moon อึ๊บ เดี๋ยวเอาระเบิดมาเคาน์เตอร์ก่อน ระเบิดใหญ่มา เดี๋ยว เอ้าเกตหายอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วต้องเปลี่ยนคัมภีร์ก่อนผิดคัมภีร์ พอทรายไม่ติด เคาน์เตอร์โอเคได้ละ เคาน์เตอร์โอเค อ่ะล้มมาระเบิดใหญ่ วางไว้ที่หน้า จากนั้นก็ Siren Pose เคาน์เตอร์ระเบิดซะหน่อยโอเค อ่ะติด paralyze ด้วยอย่างนี้ก็สวยเลยสิครับ อ่าแต่ว่าระเบิดใหญ่หมดแล้วอ่ะเหลือแต่ระเบิดเล็กๆอ่ะ งั้นก็เอาเป็น Soaring Kick ก็แล้วกันนะคลิกเข้าหัวสับลงมาเต็มเต็ม เก็บดาบเคาน์เตอร์โอเค Soaring Kick อีกทีหนึ่งเอ้าอิติปิทาช่วยไว้ก็ได้ Soaring Kick อีกทีหนึ่ง มาอีกแล้ว หลบก่อนหลบก่อนไฟฟ้าหลบหลบโอเค ไฟใหญ่ ยิง เร็วซูเปอร์แมนได้โอ้ไม่โดนพอดีเส้นยาแดงผ่าแปด อุ้ยสะดุดเปลวไฟ รอเลยรอเลยมาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆมาไหม มาไหมอืมมันหมด motion ก่อน ฮึบโดดหลบโดดหลบโอเคโดดหลบกิน Max Potion นั่นแหละ รอ เขาโอ้ไม่ทันช้าไปอืม ไฟสามที่ไม่โดน เข้ามา รอเคาน์เตอร์มาไหม เคาน์เตอร์ได้แต่ว่าไม่พ้นระเบิดอยู่ดี ลุกขึ้นมาวิ่งหลบก่อน อ่ะมันลงมาแล้วไม่ต้องใช้แฟลชเลย เอ้าวงฮาเวมูนหมดเออเดี๋ยวกลางวงใหม่ก่อนรอจังหวะ ฟอร์ซ้ายไม่ได้ ระเบิดไม่โดน ฮาเวมูนโอเค เปลี่ยนคัมภีร์ เคาน์เตอร์ไม่ได้ สองที่หลบโอเคพ้น ตรงติงมาหลบได้ เอ๊บเอ๊บ เล็กของนิ่ง พอตายเร็วไปเคาน์เตอร์เร็วไปโดนโอ้ยก่อนจะตายแล้วโอ้ยไฟร้อนเหลือเกินกิน Max Potion ให้ด่วนนั่นแหละโอ้รอดมาได้ มา มาใหม่ มันไม่โดนเนี่ยดอกนี้โดนก็ไม่ทันนะเมื่อกี้ท่าอะไรไม่รู้จักเลยอะ คืบลงมานั่นแหละ ฟัน พอตายไม่ได้ไม่มีจังหวะเคาน์เตอร์หลบมา ฟันเปิด ฟอร์ซ้ายโอเคได้จังหวะเล็กคอกนิ่ง เอ้ยลืม Silent Post โอ้โหเอ้ยจังหวะ Silent Post ฟรีๆเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Silent ไม่ได้ ไฟโอ้โหเต็มคาราเบล กิน Max Potion ไอ้คิตเตเนเตอร์มาฮามะยิงยิงเลยโอเคโดนปลายปีกอ้าวถึงกันล่วง โอ้ยมีแต่ระเบิดเล็กอะ Falling Kick ก็ได้ Falling Kick โตะลงมา ฟันอืมอืม ฟอร์ซ้ายปุ๊บเลคคอนนิ่งปาบปาบเต็มเต็ม ถึงกับบินไม่ไหวกันเลยทีเดียว แล้วจะเก็บดาบทำไมเมื่อกี้เสีย Wind Mantle หมด โอ้โหกระเด็นกระดอนออกนอกวงฮาเวมูนอีกแล้วแล้วก็สะดุดไฟ Falling Kick โดนหน้าแต่ว่าโดนไหมโดนปีกเล็กน้อยเคาน์เตอร์ไม่ได้ โอ้ยไม่มีวงฮาเวมูนแล้วมันตีไม่มันเลยอะเดี๋ยวรอวงฮาเวมูนก่อนตรงนั้นมีไวยบักอยู่เก็บไวยบักมาตัวหนึ่ง ฟัน รอจังหวะ มาแฟดโอเคล่วงฮาเวดมูน เปลี่ยนคัมภีร์หางโอ้โหอินเตอร์ปิดฮาช่วยไว้ เคาน์เตอร์ไม่โดนอะไร ไม่มีจังหวะเคาน์เตอร์ ฟอร์ไซไม่ได้อ้าวแต่มันล้มอย่างนี้ก็ได้จังหวะ ดอยหางดีกว่าอืม เลคคอกนิ่งอืมอืมเฮ้ยหน้าฟ้าละโอเคได้เวลาจับกลับบ้าน Shock Trap มา วาง Shock Trap ไว้ แล้วก็ Tranquil Bomb สองเม็ด มันร้องมันร้องก็หลบเอ้าติด Shock Trap พอดีโอเคจับกลับบ้านเรียบร้อย Silver Rathalos เอาละครับคุณผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปที่ ยี่สิบห้า เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะและสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัดออกไปที่นี่ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมกันมาเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ